สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องดูซีรีส์ที่ฝ้ายเก็บเอาไว้นะ <laughs> เพราะว่าซีรีส์เอาไว้เป็น playlist ส่วนตัวนะคะ ไว้ดูเอง องครักษ์เสื้อแพรนั่นเอง <laughs> เอาเป็นว่าให้ดูคลิปตามหัวข้อที่เพื่อนๆสนใจได้เลยค่ะ ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโครงการต่างๆของรัฐบาล แล้วก็เรื่องราวดีๆที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ฝ้ายอัพไว้ให้แล้วเรียบร้อย แยกเป็น playlist เอาไว้ให้ สามารถกดเข้าไปดูในแต่ละเรื่องได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง 3 โปรพิเศษช่วยให้ผู้มีรายได้น้อย ให้มีที่อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของโครงการจากทางรัฐบาลที่ไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นโครงการดีๆที่มาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับผู้มีรายได้น้อย ที่จำเป็นต้องซื้อบ้านหรือหาที่อยู่อาศัยในช่วงเวลานี้ค่ะ รัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือออกมาด้วยเช่นกันนะคะ เป็น 3 โปรสุดพิเศษค่ะ โปรแรกเลยก็คือ 0% ดอกเบี้ยเช่าซื้อในปีแรก สำหรับลูกค้าที่สถาบันการเงินปฏิเสธสินเชื่อค่ะ สำหรับผู้มีรายได้น้อยที่จำเป็นต้องซื้อบ้านหรือหาที่อยู่อาศัยในช่วงเวลานี้นะคะ รัฐบาลก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือค่ะ ซึ่งเป็น 3 โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ โปรแรกก็คือ 0% ดอกเบี้ยเช่าซื้อในปีแรกสำหรับลูกค้าที่สถาบันการเงินปฏิเสธสินเชื่อนั่นเองค่ะ โดยจะต้องเป็นโครงการที่สร้างเสร็จแล้ว หรือกำลังจะเสร็จส่งมอบได้ภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ ต่อมาโปรโมชั่นที่ 2 ค่ะ ลดราคาสูงสุด 20% ของราคาขายเงินสดเดิมใน 56 โครงการนะคะ ส่วนรายละเอียดตรงนี้นั้นก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ และโปรสุดท้ายโปรที่ 3 ค่ะ โปรที่ 3 บ้านเช่าราคาพิเศษในปีแรก ราคาระหว่าง 999 บาทถึง 1,200 บาทนะคะ ต่อเดือนนะ มีจำนวนทั้งหมด 84 โครงการเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของรายละเอียดตรงนี้เนี่ยโปรโมชั่นแต่ละโปรจะมีผลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่สายด่วนการเคหะแห่งชาติ หมายเลข 4 ตัวจำง่ายๆ 1615 ค่ะ 1615 1615 นั่นเองค่ะ จำง่ายๆเลย สายด่วนการเคหะแห่งชาติ สอบถามรายละเอียดแต่ละโปรโมชั่นได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็นคนที่สามารถเข้าไปใช้บริการในกลุ่มไหนหรือว่าโปรโมชั่นไหนได้ ก็ลองสอบถามเขาดูได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆจากทางรัฐบาลที่ออกมาช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย ที่จะได้มีที่อยู่อาศัยด้วยเช่นเดียวกัน และก็ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของทุกคนที่อยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะคะ รีบสอบถามไปตามเบอร์ที่ไฟให้ไว้ได้เลยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ